ครับหลังจากเราเสร็จจากงานประจำนะครับก็พอดีว่ามีเวรที่ต้องเข้า ปฏิบัติงานในคลินิกข้างนอกต่อนะครับก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณ 15-20 นาทีนะครับถ้ารถไม่ติด กำลังออกเดินทางไปทำงานนะครับ กับผู้ร่วมทางนะผู้โดยสารของเรานะครับ มีอยู่3ชีวิตนะครับ สวัสดีครับผมหมอบอลนะครับวันนี้เรามาตามติดชีวิตการทำงานนะครับนอกเหนือจากการทำงานของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับว่านอกเหนือจาก safe zone ของเราเนี่ยการเจอเคสในโรงพยาบาลสัตว์คลินิกเอกชนเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างความยากง่ายในการคุยกับเคสเนี่ยต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนวันนี้ก็มีเคสนัดประมาณ10เคสนะครับ เคสแรกมาแล้วนะครับโอเคอันนี้ยังไม่เคยมีประวัติการรักษาเลยนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรมานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเคสแรกมาถึงคลินิกเอกชนเนี่ยมาด้วยปัญหาอะไรครับผม ครับสำหรับเคสก็คือน้องบูหงาที่เป็นชิวาว่านะครับสีช็อกโกแลตเนี่ยตอนแรกเนี่ยสงสัยในเรื่องของกลุ่มของเราเรียกว่า color dilution alopecia นะครับก็คือภาวะขนร่วงนะครับที่เกิดจากความผิดปกติของเมลานิน pigment นะครับก็คือเกิดภาวะ melanin clumping นั่นเองนะครับแต่เนื่องจากการทำ trichogram นะฮะการตรวจเบื้องต้นเนี่ยเราไม่พบลักษณะที่เป็น melanin clumping ที่ชัดเจน นะครับแต่ว่าเนื่องจาก ประวัติของน้องบูหงาเนี่ยเป็นสุนัขที่เจ้าของเพิ่ง adopt มานะครับไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยมีการให้อาหารที่ถูกโภชนาการหรือว่าโภชนาการครบถ้วนหรือเปล่าตอนนี้ก็คือว่าให้เจ้าของเขามีการปรับในเรื่องของอาหารที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็เนื่องจากตัวบูหงาเองเนี่ยกำลังตั้งท้องด้วยนะฮะแล้วน่าจะคลอดภายใน 3-4 สัปดาห์นี้ต้องมีการปรับในเรื่องของอาหารนะครับที่เราจะทำวันนี้ก็คืออาจจะให้กลุ่มของแอนตี้ฮิสตามีนได้นะครับตัวแอนตี้ฮิสตามีนที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับสุนัขท้องก็คือ chlorpheniramine นะครับคุณหมอไม่ควรใช้ตัวกลุ่มของ hydroxyzine นะครับเนื่องจากว่ามีภาวะ teratogenic effect ได้นะครับตอนนี้ก็ อาจจะไม่ได้นำให้เจ้าของเขาอาบน้ำนะครับเนื่องจากอาจจะเพิ่มความเครียดในสุนัขท้องด้วยนะครับให้เป็น topical ตัว Allerderm Spot On ต่อไปครับผม ครับสำหรับเคสเป็นแมวนะฮะที่มีอาการ เลียตัวนะครับเป็น excessive grooming นะครับ lesion หรือว่ารอยโรคเนี่ยอยู่บริเวณท้องนะครับแต่ว่าได้แนะนำนะครับให้ทำ diet trial นะครับเนื่องจากว่าอาการเขาเนี่ยเป็นลักษณะของ allergic condition อย่างหนึ่งนะครับแมวตัวนี้เลี้ยงในบ้านนะครับมีการป้องกัน ectoparasite อย่างต่อเนื่องทำ diet trial มา 2-3 เดือนแล้วนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแต่ว่ายังไม่หายสนิทนะครับแมวยังมีอาการเลียตัวอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยยังต้องการอยากทราบว่าแมวเองเนี่ยมี allergy ที่นอกเหนือจากภาวะแพ้อาหารไหมนะครับเนื่องจากว่าการทดสอบด้วยการ test ทำ diet trial เนี่ยตอบสนองอยู่แต่ว่ายังไม่ 100%นะครับคือลักษณะของ lesion ดีขึ้น ขนาดเล็กลงแต่ว่ายังไม่หายสนิทนะครับก็ได้แนะนำว่าการทำ serology นะครับในแมวเนี่ยจริงๆทำได้นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่าการตอบสนองต่อการทำ hyposensitization เนี่ยยังค่อนข้างต่ำอยู่ ส่วนการทำ intradermal skin test นะครับตอนนี้ของโรงพยาบาลสัตว์พญาไท7ของที่นี่เนี่ยยังไม่ได้มีการทำ intradermal skin test เจ้าของกังวลในเรื่องของการวางยาสลบด้วย แล้วก็การโกนขนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เจ้าของกลับไปตัดสินใจนะครับคุยกับที่บ้านก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าเราจะให้ทางเลือกนะครับในการรักษาไปด้วยกันนะครับกับเจ้าของเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตรับเคสต่อไปก่อนนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาตามติดชีวิตการทำงานของ คลินิกนอกเหนือจากคลินิกของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับการทำงานนอก safe zone นะครับเราเรียกว่ามันมีความยากความง่ายแตกต่างจากการทำงานในมหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับความคาดหวังของเจ้าของไข้นะครับ ความน่าเชื่อถือก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องคำนึงถึงนะครับสิ่งที่จะทำให้คุณหมอน่าเชื่อถือได้ก็คือการที่เราให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหรือว่าให้เจ้าของไข้มีโอกาสร่วมตัดสินใจกับคุณหมอนะครับทำการตรวจวินิจฉัยนะครับในเคสที่ มีความน่าสงสัยแล้วก็เลือกการตรวจวินิจฉัยที่จำเป็นนะครับสำหรับในเรื่องของการ ให้ตัวเลือกนะครับหรือว่าให้ choice ในการเลือกในการรักษาหรือว่าตั้งแต่ขั้นตอนของการวินิจฉัยเนี่ยจริงๆเราเคยมี professor ท่านหนึ่งเคยพูดนะครับในงาน World Dermato ว่าการรักษาเนี่ยคุณหมออาจจะต้องมองที่ภาพรวมก่อน choice ที่เราเลือกให้เจ้าของเนี่ยอาจจะเปรียบได้เหมือนกับ พาหนะนะครับที่นำเราไปสู่จุดหมายนะครับเช่นพาหนะหนึ่งนะครับอาจจะมีลักษณะเป็นแค่จักรยานปั่นไปเรื่อยๆอาจจะช้าหน่อยนะแต่อาจจะถึงจุดหมายเหมือนกันระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งถ้าระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุ หมายความว่าคุณหมอ อาจจะต้องมี choice พาหนะอื่นให้เจ้าของไข้ไปถึงจุดหมายได้เช่นกันนะครับพาหนะอีกอันนึงที่เขาเปรียบเทียบมาก็คืออาจจะมีรถยนต์นะถ้าไม่ใช้จักรยานอาจจะมีรถยนต์แต่ว่าค่าเช่ารถแพงกว่าจักรยานนะจะเอาไหมนะครับความปลอดภัยความรวดเร็วนะครับและความสบายในการขับขี่ใช่ไหมครับไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันอาจจะเร็วกว่าด้วยแต่ราคาค่าเช่าแพงนะหรือค่าซื้อเนี่ยแพงนะโอเคหรือเปล่าแต่ก็ไม่รับประกันอีกเช่นกันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าจะรับรองหรือว่าได้มาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ตามนะครับทุกอย่างนะครับเราไม่สามารถ commitment หรือว่าให้ความหวังว่าจะต้องหายแบบ 100% นะครับเพียงแต่เราให้ทางเลือกนะครับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยคุณหมอก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าให้ข้อมูลก็ได้นะครับให้ช้อยให้เขาเลือกนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ดูการเป็นการบังคับหรือว่าเป็นการขายของจนเกินไปนะครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าคุณหมอเริ่มประสบปัญหาที่ว่าเป็นคลินิกเอกชนแล้วเจ้าของไข้ไม่เชื่อถือนะครับอย่างผมเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับเคยเจอมาก่อนเช่นกันนะครับก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงโรคบางอย่างที่เราสงสัยเนี่ยบางทีอาจจะต้องอาศัย Google เหมือนกันนะครับในการเปิดให้เจ้าของดูรูปนะครับอธิบายถึงโรคที่เราสงสัยนะครับขั้นตอนการวินิจฉัยและขั้นตอนการรักษาส่วนการตอบสนองของการรักษาเนี่ยต้องเรียกว่าก็แล้วแต่ลักษณะของโรคเช่นกันเนาะคุณหมอจะต้องมีการ plan นะครับให้เจ้าของไข้ทราบถึงว่าในวันนั้นเนี่ยคุณหมอลงตรวจเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ plan ขั้นต่อไปนะครับอีก2สัปดาห์อีก3สัปดาห์ต้องทำอะไรเพื่อไปสู่ จุดมุ่งหมายหรือว่าไปสู่คำตอบของการวินิจฉัย นะครับแล้วก็การตอบสนองของการรักษาในแต่ละโรคเนี่ยคุณหมออาจจะต้องให้ข้อมูลคร่าวๆเช่นกันนะครับก็คือว่าโรคบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมีการระยะเวลานะครับที่ตอบสนองกับการรักษาค่อนข้างนานนะครับอาจจะต้องพูดคร่าวๆไปก่อนว่าถ้าเขาไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่าการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างช้าอาจจะต้องมีการวินิจฉัยอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณหมอพูดทุกอย่างตั้งแต่ในวันแรกเนี่ยการรักษาที่คลินิกเอกชนเนี่ยจะไม่กลายเป็นการที่เราเรียกว่าหวังกำไรหรือว่าหวังผลประโยชน์จากเจ้าของสัตว์มากจนเกินไปครับผม ต้องมองกล้องไหมไม่ต้องนะ ในโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาหรือเปล่าเทคได้ไหม เอาใหม่